Welcome to ขอนแก่น Zoo อลินพาเที่ยววันนี้ตามน้องเสือและน้องนินไปเที่ยวกันนะ โอ้โห พี่หมีตัวใหญ่จังเลย สองเพื่อนซี้น้อยเพลิดเพลินกันสุดๆไปเลยค่ะ ใช้พลังงานเยอะไปหน่อย ท้องเริ่มหิวแล้ว ไปเติมพลังกันหน่อยดีกว่า อากาศร้อนๆแบบเนี้ย นี่เลย ทานผลไม้อลินฟินสุดๆไปเลยจ้า ชาร์จพลังเสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลยค่ะ ไหนไหนไหนย่าเอาไปให้ตัวอะไรนะอ่าพี่กวางนี่เองแปะแปะแปะไปให้มันเถอะเหนื่อยแล้วสวนสัตว์ขอนแก่นนี่มันใหญ่ ใหญ่จังเลยเนาะอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ให้พามาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นกันอีกบ่อยๆเลยแหละ วันนี้ณนีนแล้วก็เสือขอตัวลาไปก่อนนะคะ รอบหน้าณนีนกับเสือจะไปเที่ยวที่ไหนกับอลินพาเที่ยว ก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย